Just one run away.
เฮ้ยติดหูนะ How you like that ปะละบิงปะละบุงบุงบุงสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel นี้นะคะ และวันนี้เพียงพอก็จะมา Reaction Blackpink ค่ะ ซึ่งเป็นการ Reaction ครั้งแรกในช่องนี้นะคะ ที่เราจะได้ Reaction Blackpink กันนะคะ เพลง How You Like That นั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคนะคะทุกคน หนึ่ง สองสามโอ้ยสวยมากสวยมากลิซ่าสวยมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจนนี่สวยมากโอ้ยพอพอพอโอ้ยแมทแล้วคนแรกก็แมทแล้ว โอ้จิสเฮ้ยขนลุก โอ้โหดนตรี โอ้โหโหชุดเจนนี่ ชุดดูอินเดียมากเลยทุกคน เฮ้ยขนลุก ขนลุกค่ะทุกคน โอ้ลิซ่าโอ้สวยมากสวยมาก โอ้โอ้โอ้ฉากนี้ดี อุ๊ย อันนี้ตืดมาก โอ้โห ผมชมพู เอ้ย เลิศปี mass เพลง mass แล้ว คือดีมากเลยทุกคน เนี่ย แค่ Blackpink in your area ก็คือ mass แล้ว จบแล้ว เพลงนี้คือปังสวยมาก คนแรกคือสวยมากเนี่ย ภาพรวม4คนคือเลิศมาก ก็ เราตกใจ โทนเสียงของพี่จีซูตอนท่อนฮุกแรกอะ คือแบบ เฮ้ย พี่จีซูร้องได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย เออ เลิศมากเลยอะทุกคน เป็นเพลง โอ้โห เป็นเพลงเกาหลีเพลงแบบ แรกๆอะที่แบบฟังแล้วขนลุกอะทุกคนไม่คิดว่าตัวเองจะขนลุกแบบ มีตัวก็ชาเลยอะแบบโอ้โห เลิศมากอะทุกคน เพลงตืดๆดี ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆใน channel นี้นะคะ แล้วก็อยากให้ reaction คลิปไหนก็ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย